อาหารมื้อเที่ยงนะคะ อาหารมื้อเที่ยง เพื่อนๆเห็นไหมคะ สตรอเบอรี่ สับปะรด หวานฉ่ำเลยค่ะ แล้วก็แม่บ้านไปซื้อปลานะคะ ปลาสำเร็จนะคะ ปลาทอดเรียบร้อยแล้วค่ะ เนี่ยเนื้อปลาสวยไหมคะ น่าทานมากเลย นี่อาหารมื้อเที่ยงค่ะ นี่สับปะรดฉ่ำมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ โอ้โห นี่สตรอเบอรี่ลูกเบ้อเริ่มเลย สวยมากเลยค่ะ หวานหวาน สตรอเบอรี่ฮอลแลนด์นะคะ นี่อาหารมื้อเที่ยง ปกติเราอยู่สองคน วันนี้เราอยู่สามคนนะคะ นี่ ง่ายๆค่ะ ง่ายๆนะคะวันนี้แต่อร่อยวิตามินด้วยเห็นไหมคะ นี่คืออาหารมื้อเที่ยงของเรา ง่ายๆแต่อร่อยนะคะ แต่คุณสามีก็คือขนมปังเหมือนเดิมนะคะ แต่เราก็นี่คือของผู้หญิงนะคะ คุณสามีเขาจะกินอาหารฝรั่ง แต่เราก็ได้อาหารนี้เห็นไหมคะ น่าทานไหมคะ ยั่วๆนะคะ ยั่วมากเลยค่ะ เห็นแล้วน้ำลายไหล เพื่อนทำทุกอย่างให้ ตะกี้พาไปบ้านสวนพอแขกเข้า พอขากลับมาก็เพื่อนก็ขับรถให้แล้วก็แวะตลาดกัน เห็นไหมคะ ก็ได้แต่สตรอเบอรี่สับปะรด แล้วก็ซื้อปลาทอดสำเร็จเนื้อปลาทอด เราไม่ต้องมานั่งทอดเองนะคะ มาถึงแล้วก็จัดใส่จานแล้วก็ทานได้เลย นี่คืออาหารมื้อเที่ยงค่ะ ยั่วๆค่ะ